โคนเมื่อกี้ในห้อาสุกจิบป,ปตีทุกคนเด้อหเอากะเราจะมาคายแนะรงเฮายในห้องกับเสือ,อเขาเรียกว่าวงไม่แจ๋น้ำจิ้มทุกคนเอยเอาเขากระหายเขามากกระเจ้ากระหามากทุกคนใส่สองแจ๋นี่คนต่อต่อไปมันมันกระจิคนต,ต่อปอไปกับซีบุได้น้ำจิ้มจ้าทุกคนโอ้ยแหจ่าเดี๋ยวจะมารีวิวกินให้ทุกคนได้เห็นจ้าทุกคน ก้อนชิบเบิ้งกะบผาก้ติดตามกไลนไห่กชรนแทมเข้ามาทักทายกันเด้อจ้ากดใจกดไลไหลให้นเด้อจ้ออาสองเจ้าอะไล่าพันกี้น,น,นไทยกับประมาณสามสิบบาทขึ้นเล่ากับว,วิทามากินนมมาดูก่อน

Gracias.